สวัสดีครับ พบกับYONJUNG Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมกำลังจะออก จังหวัดลำปางนะครับ จะไปมุ่งหน้าไปที่ราชบุรี ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับYONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์YONJUNG Channel นะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศบนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ทางไป ลำปางตากนะครับ ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดตากนะครับ ก็ไม่มีมือตากล้องนะครับ ต้องหยุดถ่ายนิดนึงนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าสู่จังหวัดตากค่อยๆกลับไปครับ หลงเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ขับรถมา กี่ชั่วโมงแล้ววะ ประมาณ โอ้จำไม่ได้วะ ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนะ ตอนนี้เลยอำเภอเถินมาแล้วครับ นี่ เราจะมุ่งไปจังหวัดตากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างทางนะ เดี๋ยวจะหาปั๊มแวะกัน โอ้มันมีทางเบี่ยงทางเบี่ยงรอกันเด้อ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ น่าจะ ก่อนไปถึงตากประมาณ50 กิโลนะ ตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็ เดี๋ยวจะแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะครับเติมน้ำมันแป๊บนึงก่อน ตรงนี้เขาเรียกอะไรหนู
สามเงา
สามเงาเหรอ
จังหวัดตาก
ถึงจังหวัดตากแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ทำไมมันบอกอีก50 กิโล
อ๋อ ถ้าอีก50 กิโลจะเป็นในตัวเมืองค่ะ
อ๋อ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ
อันนี้คือเขตตาก
จังหวัดตาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซเว่นกันหน่อย ครับตอนนี้ ก็ถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ กำลังหาที่พักหาที่กางเต็นท์นะครับ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำมาให้ที่ จุดกางเต็นท์ข้างในนะครับที่บึงบอระเพ็ดนะครับเป็นครั้งแรกที่ผมมาบึงบอระเพ็ดนะเนี่ย นี่นะครับ เรือเยี่ยมจูนปากน้ำโพก็มีนะครับ โอ้ตรงนี้น่าจะ กลางคืนกลางวันน่าจะมีอันนั้น เดี๋ยวผมต้องไปหาที่โรงแรมอยู่ตรงไหนวะ โรงแรมอยู่ขวามือว่าเงี้ย โหบึงบอระเพ็ดใหญ่มาก เดี๋ยวต้องไปถ่ายครับตอนนี้เรามาถึงลานกลางเต็นท์ที่บึงบอระเพ็ดนะครับเดี๋ยวเราไปติดต่อ ตรงไหนไม่รู้นะเราถามเขาก่อนนะครับ โหสวยมากบึงบอระเพ็ดมีคนกางเต็นท์ด้วย นี่เราก็กางกับเขานี่แหละใกล้ๆ โอ้โหมีรถกางเต็นท์สวยๆเลยเห็นไหม ตรงนี้สวยมาก เราต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวมีเพลงมานะครับ ครับเขาบอกว่าไม่ต้องติดต่อใครนะ ถ้าเขามาเก็บตังค์ก็เขาเก็บตอนเช้าแหละ มันจะกลัวบึงบอระเพ็ดมีจระเข้มาด้วยหรือเปล่า อันนี้นะ เป็นครั้งแรกที่ผมมาบึงจระเข้บอระเพ็ดนะครับเพื่อน อันนี้เป็นบึงบอระเพ็ด แต่มีพี่ๆเขา กางเต็นท์อยู่เขามากางเต็นท์โอ้รถเขาสวย ดีนะเรามีอาหารมาด้วย ข้างหลังผมเนี่ยเป็นบึงบอระเพ็ดครับผม ก็ต้องมาไกลๆหน่อย เราเอาเสือมาด้วยนะไม่ไหนอะ ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย นี่ เต็นท์ผมเสร็จแล้วครับ นี่จะเอาไฟเอาอะไรมาใส่นะ วิวสวยมากตรงนี้ก็เป็นบึงบอระเพ็ดนะ พรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ไฟรถเขาสวยว่ะ นี่บรรยากาศเต็นท์ผมนะครับ มีกับข้าวมานิดหน่อยนะครับมีแหนม แล้วก็มี เบียร์สัก 4-5 กระป๋องนะ นี่นั่งคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราต้อง พอก่อนเนาะ มันมีเสียงเพลงมา เสียงเพลงแว่วๆมา นี่เบียร์ของ น้องเอ็กซ์เอามาให้นี่น่ะ เอ็กซ์เอามาจากประเทศลาวนี่น่ะเบียร์ลาวแล้วเนี่ย ครับดูบรรยากาศไอ้กลางเต็นท์ผมลานกลางเต็นท์ผมนะครับ โอ้โห นี่ เสียดายเพื่อนๆไม่ได้มาด้วยนะเนี่ย ในตรงโน้นตรงมืดๆนะเป็นบึงบอระเพ็ดนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาบึงบอระเพ็ดแต่ว่าเขาแต่งตกแต่งได้สวยงามมาก ดูทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้น โอ้โหเราไม่ต้องใช้โคมไฟเลยอ่ะ ครับตอนนี้ก็ ลานกลางเต็นท์ หน้าโรงแรมเขาก็ปิดไฟ ที่โชว์แถวต้นไม้แล้วนะครับ เรียบร้อย ก็มืดๆหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูป้ายกันหน่อยนะครับ ว่าเรามาจริงๆไม่ได้มาแบบ ไปโหลดเอาในYouTube มาไม่ใช่นะครับ นี่ เรามาดูป้าย มันเป็นป้ายที่ไหนนะ ตรงนี้โรงแรมใหญ่มาก โรงแรมอะไร อาคารที่พักนักท่องเที่ยวอ๋อ นักท่องเที่ยวมาก็จะมาพักที่นี่นะ นี่จะมากางเต็นท์ก็ได้ เขามีไฟให้นะครับนี่ ไฟก็ออกมับเลย นี่ครับนี่ บึงบอระเพ็ดนะครับ ทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดในเมืองไทย อันนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุดครับใหญ่กว่าพะเยาใหญ่กว่า บึงสามพรานนะ ครับได้เวลาดนตรีก็หยุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะ หลับนอนกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันที่บึงบอระเพ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงหรือ7 โมงเช้านะครับ แขกที่มานักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์ก็เริ่มออกมาถ่ายรูปกันแล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆบึง บอระเพ็ดนะครับ นี่ หน้าคู่นั้นก็ ไปเที่ยวกันดีจังโอ้มีนก ครับ นี่เป็นยามเช้าของบึงพลาน บึงบอระเพ็ดนะ อันนี้เพื่อนๆก็ อยากมาเที่ยวมาอะไรก็มากางเต็นท์กันได้นะครับต้องมาติดต่อที่โรงแรมตรงนี้นะ100 บาทครับ ก็ค่อยตัดสินใจอีกทีนะครับนี่ยังไวไปผมจะออกสายๆเนาะ เดี๋ยวจะเก็บเต็นท์แล้วนอนเล่นนั่งเล่นแถวนี้หาข้าวกินกัน อยู่ที่นี่ก็สะดวกสบายครับมีห้องน้ำอันนี้เขาเก็บค่ากางเต็นท์100 บาทนะครับ จะเยอะอ่ะผมว่า มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายด้วยนะ เขาก็แบ่งแยกกัน แต่รู้สึกว่าห้องน้ำหญิงจะสะอาดกว่าเนาะ ตรงนี้ครับตรงนี้เป็น ตอนนี้เขาก็ทำดีนะครับเนี่ย ห้องน้ำสะดวกสบายหลายห้องครับ มี1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6ห้องครับของผู้หญิงนะ ของผู้ชายก็6ห้องเหมือนกันครับ มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำ1 2 3 4ห้องครับ ดูห้องอาบน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ มีฝักบัวให้อาบนะ แต่ไม่มีที่แขวนเสื้อผ้า หรือมีมันหายไปก็ไม่รู้นะ วางบนโต๊ะก็ได้ครับเนี่ย โอ้ตรงนี้มีเห็นไหม บางห้องมีบางห้องไม่มีครับห้องนี้ โอ้ห้องนี้มี2ห้องไม่มี2ห้องนะ เห็นมีรอยๆอยู่น่าจะหักไปครับ นี่เป็นห้องน้ำ